ก็คือคนชั่วทั้งหลาย คนบาปทั้งหลาย คนไม่ดีทั้งหลาย ที่มีมากเกินไปในเมืองมนุษย์ เข้าใจป่ะ เข้าใจคนไม่ดีไหม เออ คนไม่ดีทั้งหลาย คนชั่วทั้งหลาย อืม ที่มันมีตัณหามากๆ อยากมีอำนาจมากๆเนี่ย มันก็สร้างความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น ในสังคม เขาเข้าใจจริงไหม เออ มันเริ่มแสวงหาอำนาจ เนี่ยเขาเรียกว่าอาธรรม จะเกิดขึ้นในบุคคลเหล่านี้ ความไม่เป็นธรรมมันเกิดขึ้น เห็นหรือยัง นี่แหละคือว่าอาธรรม คือทำบาป แต่อยากมีความสุข เข้าใจใช่ไหม เออ เอาของเขาแต่อยากได้ กอบโกยโกงกินเยอะๆ อันนี้แล้วอาธรรมถูกไหม เพราะพวกนั้นเป็นเรื่องของวิบัติ นะ ไม่ใช่ความเจริญนะ มองออกไหม เราไปเอาของเขานี่ มันเป็นหนี้นะ ถูกไหม มันเป็นหนี้นะที่เราไปเบียดเบียนเขาอยู่เนี่ย มันเป็นหนี้นะ เหมือนเราไปกินเนื้อเขาอยู่เนี่ย มันเป็นหนี้นะ มันบาปนะ แต่มนุษย์บอกอาหารของฉัน เออ อาธรรมไหม สัตว์มันหนีตายไหม เป็นธรรมกับสัตว์ไหมเนี่ย <laughs> นี่ไงอาธรรมมันครองเมืองอยู่ตอนเนี้ย เห็นอย่างเห็นความเป็นอาธรรมไหม นี่แหละเขาเรียกว่าอาธรรม ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริง สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดขึ้นนี่ ล้วนแต่ธรรมดาก็คือ กิน อยู่ หลับ นอน ขยายเผ่าพันธุ์ ป้องกันตัวเอง แม้แต่มนุษย์ก็อยู่ในสภาวะเดียวกัน แบบเดียวกัน เข้าใจไหม กิน อยู่ หลับ นอน ขยายเผ่าพันธุ์ ป้องกันตัวเอง สัตว์เดรัจฉานก็ดี มนุษย์ทั้งหลายก็ดี ทุกคนล้วนแต่อยู่ในธรรมะนี้หมดเลย เออ เห็น เห็น เห็นหน้าที่มันไหมล่ะ เออ ขอให้ได้กิน ให้อยู่ ให้นอน ให้พักผ่อน อืม แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ เห็นเนี่ย สัตว์เดรัจฉานก็เป็นเช่นนี้ มนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ ถูกไหม ทีนี้ถ้าเรามองว่าชีวิตเขาล่ะ เน่า ทุกคนก็ตัวตาย สัตว์เดรัจฉานก็กลัวตายเหมือนกันใช่ไหม เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าอธรรม ความไม่เป็นธรรมได้เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อืม อย่างเช่น เราไปล่าเขาไปเอาเมืองเขา อืม โจมตีเขา อันนี้เป็นอธรรม ซึ่งมันเกิดขึ้นมา ในยุคที่ความวุ่นวายทั่วโลกตอนนี้ ที่มันสร้างอาวุธ นะ ที่มัน มันส่งเสริมความสะดวกสบายนี่แหละ มันก็เลยสร้างความอธรรมเกิดขึ้นถูกไหม มันเริ่มมีธนาคารใช่ไหม เข้าใจป่ะ มันเริ่มค้าขายใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย มันเริ่มกักตุนใช่ไหม อันนี้อันนี้อันนี้อธรรมมันก็เริ่มจะเริ่มจะ อืมมันเริ่มใช้แรงงานซื้อเห็นไหม กูขี้เกียจทำไว้มึงมาทำแทนกูตอนแรกก็จ้าง ใช่ไหม นี่พอหาเงินได้ขึ้นอ่าเป็นนั่นแล้วก็นี่ ยิ่งกอบยิ่งโกยขึ้นมาเห็นไหม นี่แหละความเป็นอธรรมมันได้เกิดขึ้น ในยุคใหม่ เนี่ยเขาว่ากาลียุค ยุคแห่งความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เราต้องต้องดึงธรรมะกลับคืนสู่โลกไง เออถ้าคนเห็นธรรมปุ๊บ ทุกอย่างเป็นธรรมหมดนี่โอ้ลงตัวหมดเลย นี่ไงพ่อถึงบอกโอ้ยุคศรีวิไลมันต้องเกิดขึ้น เพราะเรารู้ด้วยปัญญาว่าต้องทำยังไงเห็นไหม ใช่ไหมถ้าทุกคนเห็นอย่างที่พ่อพูดนี่ จบเลย ไม่เถียงกันแม้แต่นิดเดียว เห็นไหมพ่อก็ทำหน้าที่แม่ทำหน้าที่ลูกมีทำหน้าที่ นักเรียนทำหน้าที่เห็นไหม เออครูมีหน้าที่ต่างกันไหมทหารตำรวจพยาบาลต่างกันไหมหน้าที่ต่างกันหมดไหม เออพวกหมอพวกพยาบาลต่างกันไหม ทนายความต่างกัน ใช่ไหม ทุกวันนี้ <laughs> ขัดแย้งกันตลอดเพราะอะไรกูไม่ได้ทำหน้าที่ ไปทำแต่หน้าที่อย่างอื่นเลยบรรลัยใช่ไหม เออไปแต่ละเมิดแต่หน้าที่คนอื่นใช่ไหม นี่ไงตอนนี้มันเป็นอาธรรมไงมันไม่เป็นธรรม เพราะไม่เข้าใจธรรม ไม่ได้สอนธรรมะกันไง เนี่ยไม่ได้สอนกฎพวกนี้ถ้าทั่วโลกรู้จักกฎเหล่านี้ว่าโอ้มันมีแต่จะเดินทางเข้าสู่สวรรค์แล้วก็นิพพานถูกไหม มองออกไหมตรงเนี้ย เพราะไม่รู้จะเอาทำอะไร มองเห็นไหมล่ะ เพราะคนเกิดมันก็ต้องตายอยู่แล้ว เห็นความจริงมันเป็นอย่างนี้ และหน้าที่ของเราก็คือสร้างความดีเพื่ออะไร เพื่อไปสวรรค์เพื่อที่ชาติหน้าหรือว่าอนาคตเราต้องมีความสุขใช่ไหม แม้มันก็ต้องอยู่กับธรรมะดีอยู่แล้วใช่ไหมเกิดไปเป็นมนุษย์ยังไงมันต้อง ไม่ทำชั่วนะเอ้า ถ้าทำชั่วก็คือยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานใช่ไหม พอรู้เอ้ามันต้องเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกเออ <laughs> อาจจะว่า เพราะสัตว์เดรัจฉานมันมันอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้จักดีเลว ไม่มีดีเลวเห็นไหม เออแต่มนุษย์รู้จักดีเลวทำไมรู้จักดีเลวเพราะดีเลวจะทำให้ มีความสุขกับความทุกข์ ธรรมะดีทำให้เกิดความสุขธรรมะเลวทำให้เกิดความทุกข์ นี่กฎของมันไง เพราะฉะนั้นดีเลวมันก็เลยมีเฉพาะมนุษย์เท่านั้น เห็นหรือยังทีเนี้ยเพราะมนุษย์เลือกแดนเกิดเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยธรรมะพวกเราเข้าใจธรรมะอย่าง จริงๆหรือยังเนี่ย หืม แล้วยังสงสัยอะไรอีกอ่ะ มีอะไรสงสัยไหมคำว่าธรรมะ มันเป็นตถตาคำว่าเป็นตถตาคือความเป็นอยู่เช่นนั้นเอง เป็นกฎตายตัวที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วมีไม่มีอำนาจใดเปลี่ยนแปลงมันเพราะบอกโอ้ยแม้แต่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โอ้ทั้งจักรวาลเนี่ยเป็นอยู่อย่างนั้น กฎตายตัว ไม่มีอินพรหมยมยักษ์ที่ไหนจะมาเปลี่ยนแปลงมันเลย เข้าใจไหม มีใครมั่งไปห้ามดวงอาทิตย์อย่าหยุดอย่าเดินนะวันนี้อย่ามึงดวงอาทิตย์อย่าขึ้นนะ มีไหม <laughs> เออ ถ้าบอกพระเจ้าสร้างทำไมไม่สร้างอย่างนั้นล่ะเออทำไมต้องมีมืดมีสว่างมีอะไรต่างๆแล้วทำไมไม่เคยเห็น ว่าอะไรมันจะหยุดสักทีลองหยุดคนเลวสิไม่คนเลวเกิดขึ้นในโลกนี้ได้ไหม เออ ทำไมไม่สร้างคนดีขึ้นมาในโลกนี้ขึ้นมาล่ะใช่ไหมนี่หมายถึงว่าถ้าสร้างได้ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ด้วยไงที่พ่อพูดเนี่ยว่า <laughs> น้ำ พ่อไหม ฟันธงเลยบอกน้ำนี่แหละสร้างสัตว์และคนขึ้นมาแล้ว สิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาในโลกนี้ <laughs> แล้วคนนี่แหละสร้างภพภูมิต่างๆอยู่เนี่ย ชัดไหมอย่างเงี้ย ไม่ได้ให้ไปเถียงคนอื่นนะ แล้วไม่ต้องไปตอบนะ สิ่งที่พ่อพูดคือความจริงนะ แต่ในตำราอาจผิดก็ได้นะ มองมองเห็นไหมเนี่ย ตำราเขาอาจจะไม่สอนเหมือนพ่อก็ได้ เข้าใจป่ะ อืมเหมือนเขาบอกว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระเจ้า พ่ออาจเห็นต่างเขาอ่ะ พ่อเห็นว่าคำสั่งสอนของพระเจ้าเป็นธรรมะ พ่อไม่ได้บอกว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระเจ้า มองมองมองเข้าใจไหมล่ะเอออย่างเงี้ย พ่อเห็นต่างตัวนี้แต่พ่อเออพระเจ้าสอนเป็นธรรม เห็นยัง มองออกไหมเนี่ยเพราะธรรมะมีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าเองท่านก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระเจ้าเองก็เอาความจริงเอาธรรมะนั่นแหละมาสอนคน เห็นไหมเหมือนที่พ่อสอนพวกเราอยู่ทุกวันนี้บอกพวกเรา พ่อก็เอาความจริงไหมเนี่ย อะไรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยที่ที่ทำให้ลมหายใจอ่ะจริงไหมล่ะ <laughs> ตรงไปไหมเนี่ย <laughs> ก็ลมหายใจไง เออตั้งแต่เกิดจนตายเห็นยังหน้าที่มันคือให้ชีวิตเราใช่ไหมอยู่กับชีวิต ให้มีชีวิตอยู่รอดได้อ่าง่ายไหม เออพ่อก็ไม่ได้มาจากไหนนะ ใช่ไหมล่ะ ก็เอามาจากความจริงที่มีอยู่ไง เหมือนที่พ่อพูดธรรมะอยู่ตอนนี้ก็เอามาจากความจริง พระเจ้าจะตัดอย่างนี้หรือไม่ตัดอย่างนี้พ่อไม่ได้อะไรหรอกเพราะพ่อไม่ได้ลึกซึ้งใน ในพระไตรปิฎก <laughs> แต่ที่พ่อพูดคือเห็นตามความเป็นจริง เข้าใจในความเป็นจริง เพราะความรู้จริงในเรื่องนี้ ถึงทำให้พ่อออกจากทุกข์ได้ไงเออพ่อก็มาสอนพวกเราไง เพราะมันเกิดขึ้นแล้วกับพ่อไง เข้าใจไหม เออที่บอกเปิดสามโลกเอ้ามันเกิดขึ้นแล้วกับพ่อแล้วลูกของพ่อก็เปิดได้ทุกคน ได้หลายคนไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมถ้าใครทำก็ได้ใช่ไหมเออเนี่ยมันใช้กรรมเนี่ยพ่อบอกเปิดอ่ะเอ้าเมื่อก่อนพ่อใช้ได้ อืมเพราะใช้ได้ก่อนเพราะถึงบอกพวกเราเฮ้ยลูกต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว หายใจใช้กรรมมันเลยให้หมดเลยทั้งจักรวาลเนี่ยไม่ต้องกลัว อืมไม่มีใครฆ่าเราได้หรอกเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องกลัวเราทำไปแล้วไม่ต้องกลัวเรียกมันมาเอาท้าทายไหมอย่างเงี้ย มองออกไหม เอออย่าไปหนีมันหนียังไงก็ชาติหน้าเกิดเจอกันอีก เรามีคดีอยู่ใช่ป่ะเออหน้าที่เราคือใช้มันเนี่ยง่ายไหม มองเห็นไหม ท้าทายไหมอย่างเงี้ย เออเพราะอะไรเราจะไปนิพพานแล้วไง อืมถ้าเราไม่หมดมันจะไปนิพพานได้ยังไง เอาใช่ไหม เออเหมือนเราใช้หนี้ไม่หมดยังไงเขาก็ต้องทวงเราอยู่ดีแหละเราอยู่ที่ไหนเขาเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือใช้ ใช้แบบสบายๆใช่ไหม เพราะเราเบิกบุญไงยิ่งจิตวิญญาณนี่โอ้โคตรสบายเลย ทำไมโคตรสบายเอ้าเราไม่ต้องใช้ด้วยวัตถุไง <laughs> โคตรสบายเลยแต่คนเนี่ยมันต้องใช้ด้วยวัตถุ ใช่ไหม